มันเป็นพุทธพาณิชย์หรือเป็นพุทธคนถ้าตอบไม่ได้ถอดจีวรออกเลยมันก็รู้อยู่ว่ามันเป็นพุทธพาณิชถ้าพุทธคนมึงเอาไปทิ้งโคนมะม่วงกันทําไมมึงเสกพุทธคนใส่จตุคามกันน่ะสวดพระปริษต์น่ะเสกจตุคามสวดพระปรลิษต์สวดกันเกิดอหมดพระปริตอ่ะสวดทุกที่ปลุกเสกทุกอย่างสวดพระปริตหมดอ่ะแต่เวลาวัตถุมงลูกเสกใส่วัตถุมงคลปลูกเสกแต่วัตถุมงคลหลงพ่อนน้นหลงพ่อนี้อ่ะ มีคนปร,ประมูลสร้างวัตถุมงคลชาวบ้านมาประมูลสร้างวัตถุมงคลพระวัดมีส่วนหัวกันรู้กันไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะแต่มันมีแน่นอนที่ฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเอารู้กันกับไอ้คนที่หัวประมูลจัดตั้งรุ่นนั้นรุ่นนี้ทําไมเวลาสร้างพระไม่บอกว่ารุ่นพุทธคุณหนึ่งพุทธคุณสองรุ่นอรหันต์สัมมาไม่มีเลยเ <อ S 1> น้อยมากสร้างพระกันแต่และรุ่นรุ่นโคตรเศรษฐีโคตรมหาเฮงพุทธคุณไปสิงอยู่ตรงไหนสถิตอยู่ตรงไหน ได้ไปขายไม่ได้กันเอาไปทิ้งกันเอาไปวางกันเนี่ยพี่อันโก,โกเกียเคยไปเออเคยไปซื้อพระที่แบบอา่าอะไรนะปลุกทรงปลุกเสกกันแล้วแบบแบบว่ามันมีบ้านของคนคนหนึ่งที่ก็เป็นใบายาวัชกรหรืออะไรไม่รู้อะร้านหนึ่งอะไปเหมามาพอขายไม่ได้เอาพุทธคุณมึงเอาพุทธคุณไปวางไว้ใต้บันไดนี่พุทธคุลมึงเหรอ มึงเอาพุทธคุณไปวางไว้ใต้บันไดเนี่ยหนูไม่ติดนะเวลาที่พระพวกนี้จะชอบยกตำรายกคำพีมาอ้างว่ามันมีแบบนี้ปรลิษตแบบนี้พระทานพระแต่คำถามคือท่านยกมาแล้วมันสอดรับหรือมันสอดคล้องกับความเป็นจริงที่ท่านพวกท่านทำกันอยู่ทุกวันนี้ไหมหรือที่มันปรากฏในสังคมพุทธทุกวันนี้ไหมคนที่มันแห่แหนกันไปมืดฟ้ามวล <S 2> <S 2> <S ไปวัดเนี่ยไปรออยากได้วัตถุมงคลเนี่ยมันไปเพราะว่ามันเห็นว่านั่นมีพุทธคุณจริงๆไหม มันไปด้วยพุทธานุตติที่มีต่อพระพุทธเจ้าหรือเพราะว่ามันเห็นมูล,ลค่าราคาในวัตถุสิ่งของที่อ้างว่ามีพุทธคุณมีพุทธานุภาพ <S 2> <S 2> อืมเวลาพูดพูดกันแบบให้มีมีมีตัดจากพูดให้เขาลดไทมเคาลดความจริงบ้างเถอะพระมันต้องมีความองอ,งอาจกล้าหาญนะคะ ถ้าท่านกล้ากับเคสแบบนี้ตั้งคำถามกับเคสแบบนี้โยมจะไม่ว่าท่านเลยเอาความรู้ที่ท่านมีที่ท่านบอกว่าที่ท่านเป็นพออหลักสูตรเป็นปริญญาเก้ามารับใช้ภาษาศาสนาแล้วท่านกล้าที่จะไปออกปราพวกปราอะไรนะภาษาภาะเขาเรียกว่าพวกปราประวาแต่พวกปรามประวาทีเนี่ยแบบนี้ดิฉันจะไม่ว่าเลยขอให้เก่งกับเคสที่ท่านควรเก่งบ้างเถอดดิฉันอยากเก่งไม่ใช่แบบว่าพอไปเจอไอ้ที่มันแบบต้นตอปัญหาที่ท่านควรจะพูดอ่ะ ท่านก็เป็นพระอมสักไม่ใช่อมภูมิซะแบบเนี้ย<อ>ต่ที่คารวาสคนหนึ่งโอ้โหโชว์ภูมิใหญ่มาปุ๊ปุ๊บปุ๊บป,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 ปุอย่างนั้นอย่างนี้อัตกรกถาว่าอย่างนี้พระปรลิตว่าอย่างนั้นดิ<อ>ฉันรู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้ใช้ความกล้าหาญอะไรอ่ะเวลาท่านมาพูดเรื่องพวกนี้อ่ะท่านทำแบบที่หลวงพ่อปัญญานันทะสิ ถ้าท่านบอกว่าคนศึกษาไม่แตกฉานเผยแผ่ทมไม่ได้เนี่ยหลวงพ่อปัญญาปรเรียนสี่เองอาจารย์พุทธทาตปปเรียนสามเองหลวงพ่อสมภพชติปัญโยไม่มีสักปรเรียนเนี่ยหรือมีอด้วยไหมทราบนะคะทำไมเป็นที่นับถือเป็นที่พูดถึงจนถึงทุกวันนี้หลวงพ่อพยายมอีกท่านหนึง่งทำไมท่านเป็นที่พูดถึงนะคะหลวงพ่อปัญญาพูดหนักกว่าอาจารย์เบียร์ไม่รู้กี่เท่าแล้วก็มีคนเคยไปถามไปดูเลยรายการอาจารย์เจิมศักดิ์ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อปัญญาถามว่า หลวงพ่อทาไมถึงใช้คําพูดแรงๆแบบนี้หลวงพ่อผู้รัาต้งที่ต้องพูดแรงเพราะว่ามันจะได้มันจะได้เข้าถึงมันจะได้กระแทกใจอืพูดอะพูดแรงจริงแต่ว่าไม่ใช่พูดแบบว่าหนูหนูก็เลยพูดไปเมื่อวานเรื่องว่าวัจีทุจริตกับมโนทุจริตใช้คําพูดเอาโอเคพูดแรงพูดอาจจะมีเปรียบเทียบกระทบกระทั่งอาจจะมองว่าเป็นวัจีทุจริตแต่ถามว่าวัจีทุจริตมันจําเป็นต้องเป็นมโนทุจริตไหม ไม่งั้นในมงคลละสูตรไงที่พระเจ้าพูดเรื่องความเอนดูบุตรของมารดาบิดามารดาบิดาบางทีสั่งสอนบุตรทิดาอาจจะเผลอใช้วจีทุจริตบางทีไล่ให้ไปตายให้ถูกควายขิดบ้างอะไรบ้างแต่ถามว่าใจจริงๆเป็นมโนทุจริตไหมไม่ใช่ใจอาจจะแบบเอนดูเอื้อเฟื้อในบุตรในทิดาอยากให้ลูกให้ปลอดภัยก็เลยไม่อยากให้ลูกออกไปข้างนอกไปเจอพยานอันตรายก็เลยใช้คําพูดเพื่อห้ามปาม แบบนี้หนูก็พูดอย่างเดียวกันอาจารย์เบียร์หนูไม่ได้ปกป้องเอาท่านจะไปหยิบประเด็นเล็กๆท่านหยิบมาไม่ว่าหรอกไอ้เรื่องว่าจีทุจริตแต่อย่าให้เห็นพระพูดมึงกูนะอย่าให้เห็นพระเวลาเทศไปสอนพระด้วยกันก่อนอย่าให้เทศมึงกูก็แล้วกันว่าจีทุจริตไม่ว่าจะว่าอาจารย์เบียร์พูดว่าีทุจริตใช้คําพูดต่อเตี๋ยไม่เหมาะสมมีโทษสิบแปดะการยกมาเถิดร้อยง่ายบาปร้อยแปดตาการคุณยังร้อยแปดเลยเอาบาปร้อยแปดตาการไปเลยอาจารย์เบียร์ สอนบาปร้อยแปดประการนี้ใช้ไม่ว่ายกสิ่งยกอันเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ช่วยดูในสิ่งที่เขาทําด้วยว่าไอ้วัจจริจริตของเขามันมาจากใจที่มันเป็นมโนโทุจริตหรือเปล่าอืมเออระหว่างวัจีทุจริตกับปิยาวาจาเนี่ยชอบอ้างกันเลือเกินชอบมีปียาวาจาปียาวาจาบางทีมโนโทุจริตก็เยอะๆยะเยอะแยะไปนะคะโดยเฉพาะนักบวชนะ่ะยยมแม่ยมพ่อ เดินนะยมแม่นะมาตรงนี้นะเดี๋ยวตามาเดี๋ยวตามาจัดเก้าอี้ไว้นะตามาเตรียมไว้แล้วโยมแม่นั่งตรงนี้เลยเป็นประธานยมแม่ยมแม่เป็นผู้มีบุญมีบุญหรือมีตับเอาะหอ้ชัดก่อนมีบุญหรือมีตับถ้ากูไม่มีตับกูได้ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นบ้างได้ไหมมึงก็ไม่ให้กูไปนั่งอีกโอ้โหลงรถมาแทบจะแบบแทบจะแบบเชื้อเชิญถ้าจูงมือเดินลงจากรถได้คงจุงมือเดินไปแล้วแหละ ปิยาวาจาไหมปิยาวารจาพูดเพราะแต่เป็นเป็นมโนสุจริตไหมไม่ใช่มโนสุดจริตแบบเนี้ยก็เห็นเยอะแยะไปปทุสลายตระกูลประจบคฤหหัดใช่ใช่คุณเอาก็ม,มีตัดเรื่องนี้ไว้นะว่าประจบคฤหหัดบ้ากอยู่ขรคฤหัดบ้าเวลามีโท่มีภัยก็ไปปกไปซุกหลังเขาให้เขาปกปักรักษาคุ้มครองไปคุกคีอยู่กับพวกคารวะคฤหหัดที่มีอำนาจ ราชสัตว์มีเงินทองเยอะแยะมากมายนั่นก็เป็นความเสื่อมของพระเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดจะวิาพากษ์วิจารณ์พระแต่เพราะมันเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จึงเอาประเด็นนี้ึ้นมาพูดเพื่อปกป้องหลักคาสอนพ,พระเจ้าปัญหาคือตอนนี้คนกนา่กลังเบี่ยงประเด็นไปในทางที่ผิดพยายามเบี่ยงประเด็นไปว่าเฮ้ทำไมพระกับคารวะต้องมาทะเลกกาะกันพระเตือนก็ต้องควรฟังใช่เรารับฟังอยูอย่แล้วไม่ใช่ไม่รับฟังแต่ท่านก็ต้องดูตามเหตุตามปัจจัยตามหลักศจาสความจริงด้วยว่าขณะเนี้ยคารวะกำลังทําอะไรกัน ขณะนี้เขากําลังสอนกําลังทําให้แผ่นดินทั้งประเทศไทยเนี่ยมันกระเทือนกันยังไงจากความเห็นผิดจากเดลฉาวิชาจากความเห็นที่ไม่ถูกต้องจากการที่คนพุทธเราเนี่ยไม่ได้มีหลักเหตุหลักผลในการใช้ชีวิตดูที่แต่ละคนเนี่ยบทดเนื้อหทดตัวโดยมิชชั่ีพหลอกโดยหมอดูล่างท,งทรงที่เป็นมิชชีพหรีอเราพูดเฉพาะที่เป็นมิชชีพนะจากความเห็นผิดจากความทุกข์ที่อยู่ในโลกเนี่ยมากมายมหาศาลแต่กับการเป็นไปปกป้องกับสิ่งเหล่านั้นว่าไม่ได้ผิดมากมายมหาศาลไม่ได้เป็นอะไรมากมายเป็นความเชื่อของเขา แม้แต่ในพระเจ้ปีเดกก็ยังมีนะการพูดถึงเรื่องนี้การพูดถึงสิ่งนี้ผู้ในเจ้าก็มีพูดไว้ตรัไใบแต่คําถามเราลืมอะไรไปหรือเปล่าว่ามันหลุดจากหลักสัจจความจริงไปแล้วมันหลุดจากความเชื่อในการเดินตามเหตุตามปัจจัยมันหลุดจากหลักปฏิจจสมุปบาทไปไหนตอนไหนแล้วมันหลุดไปหมดจากหลักเหตุหลักผลทุกคนไปใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อทุกคนไปใช้ชีวิตอยู่บนความโง่เงาไงไร้สาระปัญญาอง์คาราว่าเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นของว่าอันตรายดาทอต่อว่าบูลลี่คนนักคนนี้จะลืมไปหรือเปล่่่าาาาาาวคคนทีเข้มมตัํถ เราด่าคนที่เข้ามาตั้งคำถามเราด่าคนที่กำลังมีความเห็นผิดมีมิจฉาทิฐิเฉพาะในกลุ่มของเราอย่างอาจารย์สอนอาจารย์ดา่าเนี่ยจ์มีเจตนาในการดา่าเพื่อํำหนิตีติงตามทำให้สัมดามันเลิกสันดาเรวสันดา,นดาชั่วให้มันเลิกมีความเห็นผิดให้มันเลิกนึกคิดติดถึงถึงสิ่งที่ไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลสาไฟฟ้านหน้าบ้ามีเป็นหางอะไรไหมอย่างเงี้ยเออมีนู่นอย่างเงี้ยมีเป็นอะไรไหมวงจงวงชุยไปอะไรไหมมันปัญญาอ่อนอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันคุกคีอยู่กับสิ่งเหล่านี้เพอาากก่วรพูดจาแบบเกิดอันตราย อันตรายต่อพระศาสนาอันตรายต่อพุทธศาส,สนาเอาตรงๆนะอาจารย์เนี่ยแทบจะไม่ได้พูดหลักคําสอนตรงไปตรงมาเลยด้วยซ้ำมีแต่ดาอย่างเดียวเนี่ยเรื่องอะไรการเคลียร์ความเห็นผิดคนในโลกแต่อาจารย์จะสอนหลักธรรมะละเอียดละอะตอนไหนตอนย้ายเข้าไปอยู่ในกลุ่มปฏิบัติกลุ่มปฏิบัติเนี่ยอาจารย์จะมีความเคารพต่อธรรมบ้างเราแยกเป็นสองก้อนชัดเจนแต่คําถามคือพระหรือใครก็ตามที่ตาหนิตนีตงิงเราเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเรากําลังทําอะไรอยู่รู้หรือเปล่าว่าเราแบ่งเป็นสองท้าทาเดึงเนี่ย เราพูดตามหลักเหตุผลในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตยังไงให้ง่ายใช้ชีวิตยังไงให้อยู่บนหลักเหตุหลักผลใช้ชีวิตยังไงให้เราเนี่ยเดินกลับเข้ามาสู่หลักสรมสัมโพระเจ้านี่เคลียความเห็นเบื้องต้นเมื่อเคลียรตรงนี้เสร็จแั๊บยอ่ยอแยกไปกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของการสอนอริยสัจสี่มากมียองแปดทุกคืออะไรสมุทยัยคืออะไรนีโรธคลืออะไรมากคคืออะไรเริ่มเข้าสู่สภาวะธรรมที่ลึกขึ้นเพื่อให้คนเนี่ยเริ่มกลับมาปฏิบัติแล้วมองเห็นตามความเป็นจริงแยกออกไปอีกก้อนหนึ่งก้อน,นเน ไม่กล้ากล่าวทำที่เกินกว่าเกินเลยกว่าใช้วาจาแบบนะั้นเพราะเราก็สำรวจระวังในทางเหมือนกันเพราะนั้นมันจะมีเป็นสองฝั่งใครมานั่งฟังอาจารย์อย่างฟังอาจารย์ทุกวันเนี่ยนั่งดาง่านั่งอะไรใครจะไปพูดสภาวะธรรมละเอียดได้มันไม่มีทางความที่จะพูดทมละเอียดปฏิจจสมุปบาทคาถามคือใครจะฟังรั้นเรืองต้นวิธีการเลยเคลียร์ความเห็นผิดเคลียร์ความผิดเสร็จแล้วก็เดินเข้าสู่การสอนธรรมะที่ถูกต้องคาถามคือผิดอะไรล่ะถ้าผิดพูดมาสีมากล่าวมาผิดตรงไหนข้ออะไรเอาเฉพาะผิดหลักธรรมนะ ไม่เอาเรื่องวาจาไม่เอาเรื่องอากับกิริยาอาการไม่เอาเรื่องกระโถนตีปากตีกระบาลไม่เอาเรื่องบูลลี่อะไรไม่เอาเรื่องนี้ตัดออกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลเป็นเรื่องสันดา์เฉพาะบุคคลเป็นอนุสัยกือความเคยชินของเขาอันนี้มันเป็นตัดแต่ไม่ได้พระเจ้าบอกว่าอนุสัยเนี่ยไม่มีใครตัดได้สิ้นเชิงนอกจากพระเจ้าคนเดียวเท่านั้นคำถามคือทําไมไม่ไปพูดว่าอาจารย์สอนธรรมวินัยพระเจ้าผิดตรงไหนสอนหลักธรรมตรงไหนผิดนี่ตั้งหาตัวนี้คือตัวสําคัญที่กาลังชี้แจงอยู่ จะขายปลาหรือเปล่าไม่ใช่จานหนูถือเป็นงั้นแหละแต่หนูก็แอบทายอินไปจานแล้วมึงไม่ต้องมาด่าก,กูนะพูดธรรมะไปขายของนี่สัมมาสัมมาอาชีวะนะปลากูตายนะทุกวยกูไม่ได้ไปจับปลาเป็นมาขายนะมือไม่ได้ปลากูไม่ได้หรอกกูขายของสัมมาอาชีวะมึงก,ก็กดตะกร้าดูกันได้สามหมื่นคนเนี่ยกูเป็นคา,ารวาสกูขายของกูก็อยากกูก็บอกว่ากูขายของกูไม่ได้ขายวัตถุมงคลเออกินได้นออกินได้แน่นอนค่ะไม่มีพุทธคุณแต่อิ่มท้องถูกต้องนี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน อาจารย์ก็โดนดา่าเหมือนการสอนธรรมะพุทธเจ้าอะไรขายเสือ้อมันไม่ต่างจากการไปซื้อวัตถุมงคลเลยเขาไม่ต่างจากการไปเปิดคอสอนปฏิบัติธรรมเลยคําถามคือกูบังคับมึงซื้อขอปฏิบัติธรรมด้วยการต้องซื้อเสือ้อหรือเปล่าการที่มึงจะมาเรียนปฏิบัติธรรมกูมาศึกษาปฏิบัติธรรมกูมาตั้งคำถาม,ถาม,ถาม,มากูแล้วกูตอบคำถามคำถามคือมึงต้องบังคับกูบังคับมึงซื้อเสื้อหรือเปล่าก็เปล่ากูใส่ตะก้าเฉยหมดเอง กูยังไม่ได้เอาตะกร้ามาปักในไร่สดด้วยซ้าไม่เคยเอาตะกร้าในไร่มามาปักในไร่สดเลยทุกวันนี้แทบจะไม่มีการปักตะกร้าในไร่สดแล้วแค่เอาของเติมลงไปในตะกร้ายังไม่ขึ้นไร่สด้ลยซับหมดแล้วเนี่ยปัญหา้มาไปตีถามคือคําถามคืออาจารย์เขาเคยพูดไหมว่าเสื้อเขามีพิษคุณใส่ไปแล้วแบบเป็นต่อป้องกันแบบชาวบ้านบ้านบางอาจารย์มึงมึงใส่เสื้อคนตื่นทามแล้วไปออกลบได้อย่างนี้ก็ว่าไปอย่างเขาก็ไม่เคยบทอ้างนี่ว่ามึงใส่เสื้อคนตื่นทามแล้วออกลบแล้วมึงปลอดภัยแค่คาด มึงใส่เสื่องก็อะไรอ่ะการร้อนกันหนาวไงเออเธอหลับพิจารณาไงก็การร้อนกันหนาวบนนอ้างพุทธคุณนี่ถูกต้องเราขายเสื้อใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับใช่ไหมล่ะมันเป็นสัมมาอาชีวะในถอน้อยคารวังเออถ้าบอกสิใส่เสื้อแล้วห่อเหอเดินอากาศได้ใส่เสื้อแล้วป้องกันภัยใส่เสื้อแล้วมีน้าเมตตามหานิยมใส่เสื้อแล้วมีความมงคลในการใช้ชีวิตใส่เสื้อนี้แล้วไม่ต้องไปเลือกสีมงคลอีกแล้วใส่เสื้อคนตื่นทำมงคลตลอดชีวิตมงคลตลอดเจ็ดวัน เออถ้าคุณพูดอย่างนี้สิสมควรแก่การดา่ากูแต่ปาเลยกูไม่เคยพูดเ,เลยาขึ้นแล้วแหละหนูว่าต้องเอายันขึ้นแล้วยันขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวคุเดี๋ยว,ยวทำยันมาหนึ่งยันตะเบ็ชวยช่วยกว,วยแล้วกันเดี๋ยวกูจะทำยานันเดี๋ยวกูททำยันตะเบ็ดราคาช่วยด้วยราคาทุกนะคนช่วยด้วยนะ,ะนยยนะเออสงสัยต้องเขียนข้างหน้าเป็นคนตื่นทำข้างหลังต้องเขียนยันน้เมตามหานิยมและตลาดมันจะได้ไม่ด่าไงเออ แล้วก็หนูจะพูดอาจารย์อันนึงที่หนูเห็นเป็นปัญหาและหนูอยากพูดมากก็คือหนูอยากให้อ่ะไม่จะไม่ไม่ไม่ไปไม่ไม่ไม่ไปเจาะจงเฉพาะกลุ่มพระแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเออมีอคติกับพระต่ว่าอยากให้กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆอันนี้พูดถึงกลุ่มคนพุทธนะคะ กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ชื่นชมอาจารย์เบียไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางคําสอนของอาจารย์เบียรหรือแม้แต่ก็ไม่ได้ชอบที่หน้าดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แคร์และไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องโลกกระทำนะคบมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดฉันอยู่ในโลกฉันก็ต้องเจอโลกกระทอยากให้แบบมองให้เห็นกันจริงๆว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่พวกคุณทํากันอยู่เนี่ยอ้างว่ามันเป็นความดีงามอยู่แล้วแล้วการที่ใครมาพูดแตกต่างออกไปเป็นการที่กําลังทําให้มันเกิดพยันตรายต่อสังคมทําให้ศาสนาพุทธเ,เขาใช้คาว่าอะไรหนูจำไม่ได้แต่ใช้คําค่อนข้างรุนแรงอ่ะจะทําให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูแย่เอาใช้คําแบบคนสมัยใหม่ก็แล้วกันเจะทําให้ศาสนาพุทธดูแย่นู่นนี่นั่นอะ่ะคําถามจริงๆคือสิ่งที่มันทําอยู่เนี่ย มันทําให้คนสบายใจอยู่มันทําให้คนสบายใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมมันทําให้คนเขามีสติปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมทําให้คนเข้มแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเช่นไม่ว่าอะไรที่อาจารย์ไปแตะแล้วตั้งคําถามใช้คำว่าตั้งคําถามแล้วการเรื่องการดูดวงการบูชาวัตถุมงคลการทําพิธีแเดอเคาะหรืออะไรต่างๆก็ตามที่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบชักจูงและชักชวนคนไปทําเนี่ยถ้าเขาไปทําแล้วเขาหมดทุก เขาไปทําแล้วเขามีความสุขจริงๆเขาไปทําแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขางอกงามขึ้นจเจริญขึ้นจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมาตั้งคําถามกับคนอย่างอาจารย์เบียร์หรือคนอย่างดิฉันทําไมในทางกับการมันเป็นเพราะว่าในทางกับการมันเป็นเพราะว่าก็สิ่งที่พวกคุณชักจูงและชักนําผู้คนให้ทํากันอยู่ทุกวันเนี้ยมันมีแต่ทําให้คนในสังคมอ่อนมีความอ่อนแอทางจิตใจมากขึ้น มีความรู้สึกท้อทแท้หมดหวังมากขึ้นมีความรู้สึกแบบไม่พ้นไปจากทุกมากขึ้นหรือมีทุกเท่าเดิมเขาจึงต้องหาคําแนะนํเา,า,าเขาจึงต้องหาที่ปรึกษาเขาจึงต้องหาที่พึ่งอันอื่นหรืออันใหม่หรือเปล่าคุณก็ต้องตั้งคําถามกับตัวพวกคุณให้ดีๆซึ่งสําหรับดิฉันดิฉันมองว่าก็เป็นเพราะสิ่งที่ไม่ว่าทั้งพระทั้งคารวาสที่เป็นกลุ่มคนพุทธอีกกลุ่มหนึ่งกําลังทาอยู่อะมันไม่ได้ให้คําตอบที่มันติ้นสงสัยกับผู้คนไง เพราะสิ่งที่คุณทํามันไม่สิ่งที่คุณทําหรือสิ่งที่คุณชักนําอยู่อะมันไม่ใช่สิ่งที่ทําให้คนหมดทุกข์หรือลายทุกข์ไง เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่เอาเขาไม่อยากจะได้แนวทางแบบนี้แล้วได้คําปรึกษามาแต่ละอย่างมันมีแต่ทําให้ไม่สบายใจอ่ะคุณอาจฟังเหมือนเรื่องตลกนะเช่นเรื่องมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีถังขยะอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีหิ้งผ้าอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรไหมเพราะมันมีแต่คนที่คอยกล่อมคอยพูดคอยสอนว่าการมีต่รงนี้ไม่ดีการมีตรงนู้นเป็นอวมงคลเป็นอัปมงคลชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลงเหวชีวิตจะไม่มีทางเจริญไม่มีทางได้เงินได้ทรัย์ ก็มึงเอาแต่ไปพูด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 แบบนี้จนคนเขารู้สึกว่าแล้วชีวิตกูมีอะไรที่มันดีบ้างวะถ้าพูดแบบนี้ชีวิตกูมีหาอะไรที่มันดีบ้างวะฟังแต่คําฟังแต่คาพูดของคนพวกนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์แล้วชอบแบบไม่หนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะเออเข้าใจเออแต่หนูหมายถึงคนมันชอบตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วมันแบบมาพูดแต่สิ่งที่มันทําให้คนรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ยอืมพูดให้เขาฟังทุกวันทุกวันจนเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจะฟังแล้วว่าเขาอยากเขาอยากได้คาแนะนําเขาอยากได้ที่เพื่อื่นที่เขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วมันทําให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นมันทําให้ชีวิตเขาสบายขึ้นโดยเขากลับมาหาตัวเขาเองมองตัวเขาเองอืมทำไมคุณไม่มองแบบนี้กันบ้างที่ฉันถามเอ้าเนี่ยปัญหามันมันเกิดในสังคมเราปัจจุบันมันเลยมีพวกเราเนี่ยต้องไปนั่งออกรายการอย่างคุณแบรี่ก็ไปออกรายการเรื่องความเชื่อแบบนี้มันรู้กี่ครั้งอาจารย์ช่วงนี้ก็ออกรายการเรื่องความเชื่อพวกนี้หลายครั้งต่อหลายครั้ง ปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนพุทธเราเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในหลักสอสองพระเจ้าตัวเองมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรยัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราเชาวพุทธแต่กลับไปพึ่งพิงกับสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขาการกระทําของตัวเองได้ไม่สามารถจะแก้ไขความดีความเลวหรือหนี้สินภาระหนี้สินปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ปัญหามันเลยเกิดที่ว่าพอเวลาไปหาที่พึ่งก็เลยไปหาที่พึ่งผิดคิดว่าสิ่งนั้นจะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้พอเวลาวันหนึ่งมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยออกมาบอกสอน มีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยเอาสัจจะความจริงแบบเนี้ยมาบอกสอนแต่พอเวลาปัญญาเขาไม่มากพอเขาไม่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาหลักครมสอนพระพุทธเจ้าก็เกิดอะไรขึ้นไอ้ของพวกนี้ก็ดึงเขาออกจากความเชื่อที่ถูกต้องบวกกับกําลังของพระศาสนากําลังของพระวัดบาลลามหรือพระมิสูตสงฆ์อะไรก็แล้วแต่หรือคนสอนธรรมด้วยกันเนี่ยไปสอนธรรมโดยอิงอาศายัยอิงอาศัยอะไรอิงอาศัยเดรัจฉวิชางอิงอาศัยไสยศาสตร์อิงอาศัยความเห็นผิดเป็นที่ตั้งเพื่อได้มาซึ่งลาบสการะเงินทองของตน จึงไม่สนใจต่อพระสัจธรรมและหลักสาจจาความจริงของคําสอนพระเจ้าในปัจจุบันมันจะเกิดอะไรขึ้นในทีนี้มันก็เกิดความรู้ความสามารถของคนในประเทศเราที่เป็นคนพุทธด้วยกันเนี่ยน้อยลงก็เลยเจออะไรเจอคนหลอกได้ง่ายเพราะอะไรมีความทุ์เป็นทุนเดิมเมื่อมีความทุ์เป็นทุนเดิมก็เลยหาที่พึ่งพอเวลาหาที่พึ่งปุ๊บเขาก็แนะนำอะไรวิธีการแก้ไขแบบวิธีผิดผิดท่านที่พู้เจ้าเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขแบบถูกแต่ไม่มีใครค่อยบอกสอนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขผิด แต่ง่ายสะดวกไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงมือกระทาอะไรเยอะแยะโดนหลอกโดนหลอกไประเด้ไม่รู้ตัวได้สามไปแต่คําถามเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมไม่ได้สุดท้ายก็ไหลเอียงเทียงไปสู่ฝั่งนัน้นควักเงินออกจากกระเป๋าไปทําพิธีกับเขาไปสนองกับเขาไปต่อชะตากับเขาเชื่อไปสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกบ้างโดนจริงบ้างโดนไม่จริงบ้างสุดท้ายตัวเองกลับมานั่งทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแกนแก้ไขหรือความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้เลยแต่ตรงกันข้ามถ้าเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้า เรารู้ตามหลักเหตุหลักผลตามหลักคําสอนพุทธเจ้ามันจบเลยเหตุผลมันง่ายมากมันใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ต้องไปนั่งวิ่งตามแก้ตามอะไรใครมันจบแค่เนี้แต่สุดท้ายตอนเนี้ปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือมีคนพูดแบบนี้แต่กําลังจะโดนอุดปากมีคนพูดแบบนี้เอาสัจจะความจริงแบบนี้มาพูดกับเป็นกาลังจะเริ่มเป็นอันตรายกับพระศาสนามีคนเริ่มเอาเรื่องแบบนี้คนเริ่มตื่นรู้ตื่นทรมมากขึ้นคนเริ่มวิพากษ์วิจารเรื่องนี้เป็นกระแสในสังคมมากขึ้นกลับไปมองเป็นเรื่องแตกแยก ซึ่งความเป็นจริงในสมัยพุทธกาลการวิเทศวิจารณกันในสมัยช่วงแรกที่มีการเกียริสมณะเออที่มีการเกียริพระพุทธเจ้าเรียกพระพุทธเจ้าสมณะหัวรถในช่วงแรกพระพุทธเจ้าโดนเยอะมากสาวกพระพุทธเจ้าช่วงแรกโดนเยอะมากก็รา,ายขัดลาด่าสการะไปทําลายลา่าสการะของสมณะพราหมเา่าือนแต่ปัจจุบันเกิดปัญหาอะไรพระภิกษุด,กด้วยกันคารวะด้วยกันที่อ้าลงตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชน <G l ug> กับกลายเป็นไปปกป้องหมอดูล่างทรงพิธีกรรมสดอข้อต่อชะตาวัตถุมงคลกลับ <ug> ไม่ปกป้องคําสอนพระเจ้าที่เป็นหลักเหตุผลของหลักศาสนาพุทธของเต็งโดยตรงเนี่ยมันน่าช้ำใจที่สุดเนี่ยมันน่าเป็นสิ่งที่อันตรายกับพระศาสนามากที่สุดอันนี้กับมองไม่อันตรายแต่กลับมามองคนที่กาลังปกป้องรักษาพระศาสนาการแตกแยกการการทะเลาะเบาแหวงกันมันมีอยู่แล้วในโลกไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เอาคำสอนพระเจ้ามาสอนให้เกิดความแตกแยกมันแตกแยกโดยอะไรความจริง ความปอมหรือความเชื่อเนี่ยมากระทบกันเมื่อมันกระทบจองแน่เมื่อมันกระทบกันแน่นอนความจริงมันจ้องจ้าขึ้นมาไอสิ่งที่มันเป็นความไม่จริงมันก็ได้ค่าลงไปเมื่อมันได้ค่าให้ตัวความไม่จริงหรือความเชื่อเนี่ยมันก็พยายามจะหาหนทางในการทําลายทำลายความจริงให้มันบ่นหมองไปให้ได้เราจึงอย่าลืมว่าคําสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อของคนในโลกเปรียบเหมือนแสงอิงห้อยที่สว่างแค่ในเวลากลางคืนเมื่อแสงตะวันเนี่ยขึ้นเจิดจ้าเมื่อไหร่แน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเนี่ย คนตื่นทำจริงเหรอปฏิบัติทำจริงเหรอไปทัวลงพระท่านไปด่าทอต่อว่าพระท่านนี่เหรอเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมนี่เหรอไปคนกลุ่มคนตื่นทำนี่เหรอกลุ่มคนที่ไปศึกษาหลักการปฏิบัติแล้วยังมาเที่ยวด่าทอต่อว่าเราอย่าลืมนะคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันเมื่อขึ้นสื่อแสงตะวันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสว่างหมดมันจะเกิดอะไรแสงอาทิตย์หน้าที่คือความร้อนมันจะเผาผลาญอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเชือ้อโรคสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อของพระเจา้ามันจะโดนทําลายทําร้ายไปหมด